แล้วใครกำลังคิดจะข้ามบิ๊กตูตู้บอกเลยให้คิดใหม่อีกทีเพราะนี่แหละกองหน้า meta ของภาคนี้มีความเร็วตัวใหญ่แข็งคมและที่สำคัญมี skill Visionary Pass ไว้คอยทำชิ่งเบิ้ลกับเพื่อนแล้วยกโอ้โหบอกเลยหลุดโคตรง่ายดูจังหวะนี้ลุยมาเองพามาเองโอ้โหตัวใหญ่แต่คล่องจัด fake shot แล้วใส่ขวาอุ้ยไข่ฟอลโล่ตู้เย็นกูโอ้โหล้มกลิ้งเลย และดูความแข็งคล่องคมดูจังหวะโอ้โหคานาวาโรเจอความแข็งแกร่งถึงกับต้องเคลียร์ซุยๆไปกุลิตเอาบอลลงได้ double touch แล้วให้มาที่ตูตู้โอ้โห turn เยอะแยะจัดแล้วแปะนิ่มๆ แต่ถ้าลูกความแข็งแกร่งกลางอากาศเนี่ยบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครเมสซี่ยกมาให้ตูตู้โอ้ยไอ้เหี้ยจานอาจารย์ครับไอ้เหี้ยนี่เตะยอดหน้าตูตู้ไอ้เหี้ยมันตั้งใจเช็ค VAR เลยล้น แต่ถ้าลูกขึ้นมงนี่บอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่ยิงลูกเตะมุมนี่บอกเลยของหวานตูตู้ดูจังหวะนี้ take อู้หูแม่งกดพื้นโคตรแรงแล้วดูจังหวะวิ่งฉีกลายกองหลังเป็นชิ้นๆมาที่มิโตมะเห็นไหมเห็นตูตู้ตามทางไหมแล้วเห็นด้วยมาที่ตูตู้อู้แล้วมองจอล่างเหมือนประตูออกมาเลยออกมาทำไมน้องโอ้โหไอ้เหี้ยนี่กะจะลูบคมตูตู้เป็นไงอ่ะไอ้เหี้ยตูตู้ลูบคมคืนดิ